สวัสดีทุกคนกันด้วยนะผมเนาะวันนี้จะผมแซมเรื่องคริปโตนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์กราฟตัวของตลาดคริปโตนะครับก็คือตัวของ Bitcoin แล้วก็ตัวของเหรียญต่างๆนะครับที่ list ไว้อยู่ด้านล่างนะครับก็ตัวไหนถ้าหากว่าใครมีตัวไหนที่อยากขออะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าผมยังไม่วิเคราะห์ให้เนี่ยเดี๋ยวผมต้องวิเคราะห์ภาพใหญ่ให้เห็นภาพก่อนนะครับแล้วก็จะเอ่อมาวิเคราะห์ภาพย่อยให้ได้นะครับในประจำวันนะครับโอเคแล้วก็ที่หายไปสองวันเพราะว่าเหมือนกับพักผ่อนนะครับรู้สึกแบบ เอ่ออยากพักผ่อนนะ <laughs> ก็เลยไปพักผ่อนนะครับช่วงวันหยุดนะครับอ่ะแล้วก็วันนี้ก็เดี๋ยวจะมาวิเคราะห์กราฟกันต่อเลยดีกว่าแล้วกันนะครับสำหรับตัว Bitcoin เนาะก็เหมือนเดิมผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ใครที่อยากสนับสนุนผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะแล้วก็ถ้าใครที่สนใจอยากจะอ่าได้ดูไลฟ์สดนะครับหรือว่าสนใจอยากเข้าร่วม Discord ของตัว วัยรุ่นคริปโตนะครับแล้วก็ในใน Discord เนี่ยก็จะมีการพูดคุยอะไรต่างๆเกี่ยวกับเรื่องกราฟเรื่องเทคนิคนะครับก็อนาคตเนี่ยยังไม่แน่ใจว่าจะมีจุดเข้าไหมแต่ว่าหลักๆคือยังไม่อยากค่อยทำเท่าไหร่แต่ว่าถ้าหากว่า คอมมูหรือท่านผู้ชมส่วนใหญ่นะหรือสมาชิกเนี่ยเขาต้องการก็สามารถทำให้ได้นะครับเนาะก็ขายของมาด้วยกันก็คือเดือนละสามร้อยบาทเหมือนจ้างผลวันละสิบบาทนะครับอ่ะโอเคมาเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ Bitcoin เลยดีกว่าแล้วกันนะ Bitcoin ก็เรียกได้ว่าตั้งแต่ตอนที่ขึ้นไปตรง high หนึ่งแสนแปดพัน ดอลลาร์นะครับก็มีการค่อยๆไหลลงมาเนาะซึ่งตรงนี้นะครับก็เรียกได้ว่า หลักๆนะผมมองว่าชุดแรกที่มันไหลลงมาเนี่ยมันจบที่ราคาตรงแถว เก้าหมื่นสองพันสองร้อย ตรงวันที่ ยี่สิบ ธันวาแล้วนะครับแล้วไอ้ที่มันขึ้นแล้วมันลงมาที่เดิมเนี่ยตรงเนี้ยมันเหมือนมันเป็นคนละชุดนะครับมองว่ามีโอกาสเป็นคนละชุดมากกว่านะครับมีโอกาสเป็นคนละชุดมากกว่าถามว่ายังเป็นชุดเดียวกันได้ไหมก็ยังเป็นได้แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเช็คดูให้อีกทีแต่หลักๆคือตอนนี้อาการของตัว Bitcoin ครับเขามีการเข้าสู่คลื่นสี่เป็นอย่างที่เรียบร้อยแล้วอย่างที่ผมบอกนะพอคลื่นสี่เนี่ย มันจะมีการไหลลงมานะครับไหลลงมาแล้วก็เสร็จแล้วก็มีการลงมาแถวช่วงราคาไม่แถวโซน เก้าหมื่นสองพัน เก้าหมื่นสองพันสองร้อย ก็ลงมาโซนอ่า แปดหมื่นหกพัน ครับก็จะมีสองโซนราคาที่เคยบอกไว้นะครับเนาะจำได้ใช่ไหมอ่ะมันจะมีสองโซนราคาซึ่งตรงเนี้ยคลื่นสี่อ่ะเรายังไม่แน่ใจว่ามันเป็นคลื่นสี่ของ Impulse ที่มันจะลงมาแค่ราคา เก้าหมื่นสองพัน หรือแค่ แปดหมื่นหกพัน อ่ะที่จะลงมา sideway เสร็จปุ๊บก็มีการเด้ง sideway ต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็จบคลื่นสี่อะไรแบบนี้แล้วไปต่อคลื่นห้านะครับเรายังไม่แน่ใจว่าว่าว่ามันเป็นลักษณะที่เป็น sideway ภาพใหญ่ไหมที่ sideway แถวช่วง แปดหมื่นหกพัน จนถึง หนึ่งแสน ดอลลาร์อะไรแบบเนี้ยอ่ะมันจะมีการผันผวนที่มันแรงหน่อยเพราะมันเป็นคลื่นสี่นะครับ หรือเราไม่แน่ใจว่าไอ้คลื่นที่ลงมาเนี่ยมันเป็นคลื่นสี่ที่เป็น sideway หรือเป็นคลื่นสี่ที่เป็นแบบทิ้งของซึ่งเกิดอาการ panic ของตลาดก็คือมันจะลงมาแถวช่วงราคาอยู่ที่เอ่อประมาณโซน เจ็ดหมื่น ดอลลาร์นะครับประมาณโซน เจ็ดหมื่น ดอลลาร์อะไรแบบเนี้ยมีการทิ้งของลงมาหนักๆแล้วก็ค่อยเด้งเป็นห้า fail อะไรแบบเนี้ยครับเนาะคือเราไม่แน่ใจว่ามันเป็นแบบไหนนะครับอ่าคือเราไม่แน่ใจว่าเป็นแบบไหนเพราะว่าอย่างที่บอกคือตอนเนี้ยอาการตัวหน้ากราฟเนี่ยมันเป็นได้ทั้งสองหน้าเลยนะครับดังนั้นก็คือเอาเป็นว่าสรุปเลยก็คือ ถ้าอยากที่จะไม่อยากลงลึกนะครับโซนอ่าเก้าหมื่นสองพัน เนี่ยควรเอาให้อยู่นะครับอ่าแต่ว่าถ้าว่า เก้าหมื่นสองพัน เอาไม่อยู่เนี่ยก็คือลงมา แปดหมื่นหกพัน เนี่ยแล้วแบบยังเอาไม่อยู่เนี่ยให้คิดไว้เลยว่าลงไป เจ็ดหมื่น ดอลลาร์ หกหมื่น ดอลลาร์เนี่ยมีโอกาสเห็นได้อย่างแน่นอนนะครับเนาะสำหรับตัวของ Bitcoin นะครับประมาณนี้เนาะอ่ะส่วนในภาพย่อยนะครับภาพย่อยเนาะก็คือที่ผมนับแต่ผมนับเป็น A B C X A B C นะครับลงมาเป็นตัวของ R สามนะครับลงมาเป็นตัวของคลื่น sideway นะครับเป็นตัวของ Double Zigzag เนาะเดี๋ยวตรงเนี้ยก็คือถ้าหากว่าเราใช้ตัวของ Trend Line นับตีเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดว่าปัจจุบันเนี่ยคือราคามันมีการ break trend line มาละ แต่ว่ามันก็ค่อยๆไต่ trend line มาเรื่อยๆนะครับลงมาไต่คืออาการเหมือนมันหมดแรงครับคืออาการตรงเนี้ยตัว Bitcoin เนี่ยเหมือนมันหมดแรงอยู่นะครับแต่หลักๆคือถ้าหากว่าเราดูตัวของ เอ่อถ้าเราคลื่น Elliott มาจับอะครับตรงเนี้ยคือมันสามารถกำหนดได้ว่าบริเวณตรงเนี้ยที่ลงมานะครับอ่าไอ A B C A B C เนี่ยคือมันจบหนึ่งชุดแล้วนะครับตรงเนี้ยเข้าสู่ชุดใหม่นะครับการเข้าสู่ชุดใหม่เนี่ยคือการที่มันอ่อนแรงเนี่ยเป็นปกติเพราะว่าขึ้นต่อไปเนี่ยมันเป็น sideway นะครับก็คือมันขึ้นเป็นชุด A นะครับตรงเนี้ยลงมานะครับเป็น B เนาะกำลังทำ B อยู่แล้วตรงเนี้ยเดี๋ยวขึ้นขา C นะครับ อ่าซึ่ง B น่ะมันนานอยู่แล้วนะครับอ่า B มันจะมีการความใช้ระยะเวลาที่มันนานอยู่แล้ว ซึ่งตอนเนี้ย B ผมมองว่ามันจบได้ละนะครับอ่าประมาณโซนเนี้ยจบได้แล้วนะครับโซน low แถวช่วง เก้าหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับมองว่าจบได้แล้ว แล้วกำลังทำขา C อยู่นะครับประมาณนี้เนาะซึ่งเราไม่แน่ใจว่ามันเป็นขา C ที่เป็น flat แล้วก็ X แล้วเสร็จแล้วก็เป็นแฟลตอีกตัวหนึ่งอะไรเงี้ยเราไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นลักษณะแบบนี้หรือเปล่าเนี่ยที่ที่มันขึ้นเป็นอ่าตัวของ A B C แล้วก็ X แล้วก็ A B C ขึ้นไปนะครับคือเราไม่ไม่มั่นใจว่ามันเป็นตัวของ Double Flat ไหมนะครับที่กำลังจะเกิดอยู่นะของตัวอ่า Bitcoin นะครับถ้าไม่ใช่ลักษณะที่เป็น Double Flat เนี่ยก็คือแปลว่าตรงนี้นะครับไอ้ที่ลงมาทั้งหมดนะครับก็คือยังไม่จบชุดของเก่า ก็คือชุดของเก่าชุดอะไร ก็คือชุดตรงนี้ครับชุดที่เป็น A B C A B C เนี่ยแปลว่าตรงเนี้ยที่ลงมาเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะแบบนี้ก็ได้ที่ A B C เนี่ย อาจจะเป็นแค่ตัวของ A ของตัว triangle นะครับที่ลงมาเนี่ยเป็น A ตรงนี้ขึ้น B ตรงนี้ทำ C เดี๋ยวก็ต้องทำ D อยู่แล้วก็เป็น E นะครับสั้นๆ บีบเป็นลักษณะสามเหลี่ยมนะครับแบบนี้อ่าแล้วเสร็จแล้วก็ขึ้นต่อเลยนะครับเบรกขึ้นต่อเลย ซึ่งเราไม่แน่ใจว่ามันเป็นแบบไหนเห็นไหมคือลักษณะอาการตัวของตัวคลื่นเนี่ยมันเห็นได้ชัดว่ามันมีโอกาสเกิดสองกรณีนี้ ดังนั้นเลยคือกรณีที่ราคาจะหลุดแถวช่วง เก้าหมื่นสองพัน นะครับมันมีโอกาสเป็นไปได้ค่อนข้างยากแล้วนะครับแต่ถ้าว่าราคามีการหลุด เก้าหมื่นสองพัน นะครับ เก้าหมื่นสองพัน เนาะให้คิดเลยว่ามันมีโอกาสลงมา แปดหมื่นหกพัน หรือไม่ก็ลงไปช่วง เจ็ดหมื่น ดอลลาร์เลยนะครับซึ่งมันจะลงมาลึกแล้วก็ทิ้งของแรงมากนะครับตลาดเกิดความ panic อย่างแน่นอนนะครับเนาะดังนั้นก็คือตอนนั้นอ่ะให้ระวังเคสนี้ด้วยนะครับเนาะไม่ใช่ว่าไม่มีก็คือมีนะเพราะตัวกราฟหน้ากราฟเนี่ยมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้ แล้วก็ถ้าแล้วก็คนก็ถามว่าเฮ้ยเนี่ยถ้าสมมติว่าอยู่ๆเนี่ยมันเกิดกรณีที่อยู่แบบอ่าอย่างเช่น ราคามันมีการแบบลงมาทิ้งแบบ A แบบเนี้ยก็คือทิ้งลงมาแบบแรงๆเลยแบบช่วงเจ็ดหมื่นดอลลาร์อะไรเงี้ยเออลักษณะกราฟเนี่ยมันจะแบบมันจะเป็นแบบไหนนะแบบไหนนะครับอ่ามันจะนับยังไงนะครับอ่าคือหลายคนก็งงเลยใช่ไหมว่าเฮ้ยมันจะนับยังไงอย่างเงี้ยเออก็คือไอ้ตรงเนี้ย มันมันจะเป็นหนึ่งได้ไหมเนี่ยที่คุณบอกเป็น A B I A B C X B C เนี่ยจริงๆคือ ตามหลัก อิเลียตเวฟ อะไอ A B C X B C เนี่ยมันไม่สามารถที่จะเป็นตัวของรหัสคลื่นห้าได้นะตามหนังสือนะครับเป็นไม่ได้นะครับไม่มีทางไปได้อย่างเด็ดขาดนะครับยกเว้นว่ามันจะเป็นมันจะมันจะประกอบอยู่ใน diag ที่เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอะไรแบบเนี้ยอันนั้นมันอยู่ได้นะครับแต่ถ้ามันเป็นรหัสที่เป็นคลื่นจบเลยนะมันเป็นไม่ได้ถ้าว่ามันเป็นตัวของ non standard ตัวของ small wave นะครับแต่ถ้ามันเป็นเอ่อ motif ที่เป็นเอ่อไอเขาเรียกว่า motif ที่เป็นไอ extension not identify ที่มันเป็นแบบ คลื่นที่มันไม่ระบุประเภทเป็นคลื่น motif อะซึ่งจะอยู่ในตัวของเล่มฟ้านะครับอ่าเล่มฟ้าก็คืออันเนี้ยอันเนี้ยสามารถเป็นได้นะครับซึ่งเราไม่แน่ใจว่าไอ้ตรงเนี้ยนะครับที่มันเป็นลงมาอันเนี้ย มันเป็นตัวของคลื่น motif ที่เป็นแบบไม่ระบุประเภท หรือว่าเป็นตัวของ non standard แต่หน้าตามันดูเป็นตัวของ non standard small wave มากกว่า ดังนั้นตรงเนี้ยผมจะให้ค่าว่าเออเนี่ยมันเป็นคลื่นหลักสามนะครับแต่หลักๆคือถ้าดูอาการนะครับ อาการเราถามว่าตรงนี้มันจะลงแบบแบบไหนนะครับ ถ้ากรณีที่อยู่ๆมันจะมีการทิ้งลงมาใช่ไหมทิ้งลงมาอย่างเงี้ยอ่าหลายคนก็งงว่าเฮ้ยเป็นหนึ่งไม่ได้แล้วมันจะเป็นอะไรล่ะเออมันจะเป็น A ไหมหรือเป็นอะไรนะครับ แต่หลักๆคืออันเนี้ยผมจะให้ค่าว่าตรงนี้จะเป็น A นะครับ ตรงนี้ขึ้น B ครับอ่าแล้วตรงนี้กำลังลง C แล้วก็เสร็จแล้วก็ขึ้น D แล้วเป็น E นะครับ นี่มันจะเป็น triangle ลักษณะหน้าตาแปลกๆนะครับ เป็น A B แล้วก็ลงมา C แล้วก็ขึ้น D สูงๆ แล้วก็ E sideway แบบนี้นะครับ แล้วก็จบ สี่ นะครับ นี่แล้วก็จบ สี่ แล้วก็ขึ้น ห้า นะครับ นี่อ่าซึ่งมันก็จะตี trend line fill แบบนี้ได้นะครับ แบบที่มีการเบรกและขึ้นไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันเนี้ยก็คือตามกฎคือไม่ได้ผิดกฎเลย แล้วก็ไม่ได้ overlap ด้วยนะครับ ก็คือมันก็เป็นไม่ได้นะครับ อย่างที่บอกก็คือลักษณะมันก็จะดูหน้าตาแปลกๆหน่อย แต่หลักๆคือตรงเนี้ยมันสามารถเป็นได้นะครับ ดังนั้นก็ให้ระวังเคสกรณีนี้แล้วกัน อันนี้ก็จะเป็นเคสที่เรียกได้ว่าขัดกับ หลัก หลักหลายอย่างของตัวตลาดที่คนคาดการไว้ แต่หลักๆคือส่วนตัวถ้าเห็นนะคือมุมมองมันก็สวยเพราะว่ามันมีไอ้ตรงขา C ที่มันลงมาหลุดแล้วก็มันลงมาเก็บของดังนั้นก็ให้ระวังตัวของหน้านี้ด้วยนะครับของตัว Bitcoin นะครับโอเคมาต่อมาเป็นตัวของ XRP นะครับ XRP เนี่ยก็อ่าเรียกได้ว่าสรุปคือส่วนตัวมุมมองยังเหมือนเดิมนะก็คือที่ขึ้นมาชุดเนี้ยอ่าทั้งก้อนเนี่ยมันขึ้นมาอยู่ใน channel ตรงเนี้ยน่าจะเป็นตัวของคลื่นราคาและเป็น motif แบบไม่ได้ระบุประเภทแล้วนะครับ ตรงเนี้ยให้ค่าว่าเป็นหนึ่งเลยครับให้ค่าเป็นหนึ่งเลยเนาะอ่าเป็นหนึ่งหรือ A ก็ได้ครับหนึ่งหรือ A ก็ได้อ่ะเดี๋ยวผมเขียนนับหนึ่งหรือ A ก็ได้นะอ่าแต่ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งหรือ A เนี่ยขาดต่อไปคือมัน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  มันมีโอกาสไปได้สูงอยู่แล้วนะครับสองเนี่ยที่กำลังทำอยู่ตรงเนี้ยเป็นสองหรือ B นะครับประมาณนี้เนาะอ่าของตัว XRP นะครับแต่ตอนเนี้ยเราอะกำลังอยู่ในคลื่นสองอยู่ใช่ไหมที่กำลังปรับตัวขึ้นสองอยู่นะครับดังนั้นตรงเนี้ยก็คือสิ่งที่เราต้องตามเลยก็คือเราต้องตามตัวของคลื่นสองนะครับดังนั้นตรงเนี้ยเดี๋ยวผมจะเอาเวลามาจับดูว่าเฮ้ยมันจบได้หรือยังครับตัวของคลื่นสองเนี่ยโดยปกติอย่างต่ำเนี่ยต้องนู่นนะครับประมาณช่วง เอ่อหลังปีใหม่นะครับก็คือหลังวันที่สองเนี่ยนะครับต่อจะขึ้นได้ถ้ามันจะขึ้นนะครับแต่ราคาจะปรับไม่เกินช่วงเอ่อแถวช่วงสามมีนานะครับประมาณช่วงสามมีนาเนาะ ประมาณนี้วันที่สามมีนาปีสองพันยี่สิบห้านะครับอ่ะก็คือเรียกว่า XRP เนี่ยถ้าเขาต้องการจะขึ้นนะครับก็คือปีหน้านะครับถึงจะขึ้นได้นะครับไม่ใช่ว่าอยู่ๆมันจะมันจะขึ้นปีนี้เลยนะครับอันนี้มันเป็นได้ค่อนข้างยากถ้ามันขึ้นปีนี้เลยอ่ะมันก็เป็นแค่ขึ้น sideway อะไรที่มันขึ้นเพื่อลงต่อลงมา sideway แล้วก็ปีหน้าค่อยขึ้นอะไรแบบเนี้ยครับเนาะก็คือถ้ามันเป็นกรณีที่มันขึ้นไปเลยนะครับแต่หลักๆก็คือตัวของ XRP นะส่วนตัวและมุมมองตรงเนี้ย ถ้าเป็นตัวของคลื่นรหัสอ่ะผมยังไม่แน่ใจว่ามันเป็นอะไรแต่เท่าที่ดูคร่าวๆเนี่ย อืม มันดูค่อนข้างที่จะยากหน่อยนะเอาตรงเอาตรงๆนะมันดูค่อนข้างที่จะยากแต่ว่าหลักๆคือตรงเนี้ยที่เห็นลักษณะตัวคลื่นเนี่ยมันเกิดเป็นตัวของ เอ บี ซี นะครับเนี่ย เอ บี ซี หนึ่งชุดไปแล้วนะครับแต่ตรงเนี้ยที่ทำเนี่ย ดูเหมือนถ้าเป็นขึ้น X ก็แปลกนะครับเพราะว่า X อะปกติมันจะไม่ใช้เวลาที่นานมากนะครับ แปลว่าตรงเนี้ยอาจจะเป็นลักษณะแบบนี้ก็ได้ที่ เอ่อดูแปลกอีกนะครับดูแปลกอีก อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ที่ตรงนี้อาจจะเป็นตัวของการทำ triangle อะไรสักอย่างอยู่ตรงนี้เป็น A ตรงนี้เป็น B นะครับตรงนี้เป็น A B แล้ว C นะครับเป็น flat แล้วตรงนี้กำลังทำขึ้น D อยู่แล้วเดี๋ยวทำขา E อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับแต่มันก็ดูแปลกหน่อย หลักๆคือแปลกอะมันดูตรงนี้นะครับเพราะว่า ถ้ามันเป็นคลื่น X อะ X อะมันไม่นานแล้วมันไม่ใหญ่ขนาดนี้นะครับแปลว่าตรงนี้อาจจะเป็นค่าดีกรีของตัว B สักอย่างใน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 ตัวของภาพเล็กผมก็เลยให้ค่าว่าอาจจะเป็น A B C แบบนี้หรือเปล่าที่เป็นแฟลตก็เลยให้ค่าเป็นขา C สักตัวหนึ่งก่อน นะครับประมาณนี้เออประมาณนี้ จริงๆคือมันก็สามารถที่จะเป็นแบบนี้ได้แหละ A B แล้ว C แต่ว่าคือ B อ่ะมันเร็วเกินตรงเนี้ย เออมันเร็วเกินแล้วก็เวลามันก็ใช้น้อยด้วยนะครับมันดูค่อนข้างที่จะขัดก็เลยให้ค่าว่า อ่าตรงนี้อ่ะผมว่ายัง sideway อีกสักระยะหนึ่งของตัว XRP นะครับก็อาจจะมีการแบบขึ้นขึ้นลงลงปรับขึ้นปรับลงอยู่แถวบริเวณโซนราคาช่วง สองจุดสอง ดอลลาร์ถึงโซน สาม ดอลลาร์ผมให้กรอบเลย sideway คือกรอบ sideway มันจะค่อนข้างที่จะสูงอะของตัว XRP นะครับเขาจะ sideway ช่วงราคาตั้งแต่โซนเนี่ย สองจุดหกห้า นะครับถึงประมาณช่วง โซน สอง ดอลลาร์เนี่ยประมาณโซนเนี่ยครับคือมันจะมันมันจะมันจะมีการสวิงของราคาตรงเนี้ยค่อนข้างที่จะเยอะและค่อนข้างที่จะหนักนะครับเนาะช่วงเวลานี้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดกรณีเลวร้ายเนี่ยนะครับผมให้มากสุดก็ลงมาช่วงแถวช่วงโซน หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดหก ดอลลาร์กว่าๆโซนเนี่ยครับเนาะเนี่ย ก็กรณีเลวร้ายก็คือลงมาแค่โซนนี้ครับถ้าจะลงมาแถวช่วงโซนหนึ่งดอลลาร์เนี่ยมองว่าค่อนข้างยากแต่ถ้าลงมาเนี่ยตรงเนี้ยคือต้องลงมาปุ๊บแล้วต้องเด้งทันทีเท่านั้นถ้าลงมาแล้วไม่เด้งเนี่ยก็ตรงนี้อันตรายแล้วแต่ถ้าลงมาแล้วเด้งเนี่ยบอกเลยว่าไอโซนหนึ่งดอลลาร์นะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง ดอลลาร์ดอลลาร์เนี่ยเป็นโซนที่บอกเลยว่าโคตรจะสวยงามนะครับและเป็นต้นทุนที่ดีมากนะครับดังนั้นก็คือ XRP ผมว่านู่น sideway ไปประมาณถึงช่วงปีหน้าแล้วค่อยจบนะครับในภาพย่อยเนี่ยคือ มันนับได้ไม่มั่นใจเท่าไหร่เพราะด้วยความที่ตัวคลื่นเนี่ยมันยังไม่ชัดเจนขนาดนั้นนะครับแต่ให้ค่าว่าบริเวณตรงเนี้ยยังไงก็มีโอกาสที่จะ sideway ไปก่อนสักระยะจะขึ้นหรือลงก็ได้แต่หลักๆคือ มันก็ sideway จบบริเวณโซนโซนสองดอลนั่นแหละนะครับประมาณนี้เนาะ แล้วก็ไปจบช่วงปีหน้านะครับแล้วปีหน้าค่อยขึ้นนะครับประมาณนี้ของตัว XRP ที่เห็นตัวของคลื่นและก็ลักษณะตัวกราฟนะครับอ่ะต่อมาเป็นตัวของ Dogecoin นะครับ Dogecoin ก็เรียกได้ว่าที่ขึ้นมาเนี่ยคือตรงเนี้ย Dogecoin เนี่ยเขาเนี่ยกำลังปรับตัวของคลื่นสี่อยู่เนาะก็คือมองเป็นหนึ่ง สองแล้วตรงเนี้ยเป็นสามนะครับ อ่ะตรงนี้ทำสี่อยู่แล้วขึ้นห้านะครับซึ่ง Dogecoin เนี่ยเอาตรงคือสี่เนี่ยอาจจะยังไม่จบก็ได้นะเพราะอย่างที่ผมบอกคือถ้าสี่ถ้าว่า Dogecoin เนี่ยเขาต้องการขึ้นไปต่อแล้วยังไงเขาก็ต้อง sideway สี่เป็นระยะยาวอยู่แล้วนะครับซึ่งอาจจะมีการ sideway แบบพักใหญ่เลยนะครับ sideway พักใหญ่เลยนะครับอ่าแล้วทำขึ้นสี่แล้วค่อยขึ้นขึ้นห้าอะไรแบบนี้นะครับอ่าที่บอกว่ามันจะทำเป็นขึ้น สี่ เอ็กซ์ เพื่อทำให้เกิดตัวของ Wave ห้า Extension นะครับที่มันจะเกิดการพุ่งขึ้นของราคาอย่างรุนแรงนะครับดังนั้นตัวของ Dogecoin เนี่ยเขาต้องทำ สี่ เอ็กซ์ ถ้าไม่ทำ สี่ เอ็กซ์ เนี่ยยังไงก็ไม่ขึ้นรุนแรงนะครับดังนั้นก็คือตอนเนี้ยตัวของ Dogecoin เนี่ยที่ผมเห็นเนาะเอาเป็นว่าผมส่วนตัวผมให้ค่าว่า Dogecoin เนี่ยเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะ sideway อยู่แถวบริเวณเดิมสูงมากนะครับตอนเนี้ยเขาลงมาสองโซนละก็คือโซน ศูนย์จุดสาม กับโซนอ่า ศูนย์จุดสองหก นะครับซึ่งมันมีสองโซนแล้วนะครับที่มองว่าแถวนี้แหละก็คือ sideway แถวนี้แหละครับแต่มันก็ถามว่ามีอีกโซนไหมมันก็มีแต่ว่ามันยากแล้วนะครับถ้าลงมาตรงนี้อันตรายนะครับก็คือไม่ก็คือควรที่จะลงมาปุ๊บแล้วก็ต้องเด้งขึ้นเลยก็คือโซนที่ราคา ศูนย์จุดสองสอง ดอลลาร์นะครับตรงนี้ก็คือถ้าลงมานะลงมาปุ๊บเนี่ยต้องลงปุ๊บแล้วต้องเด้งทันทีห้ามลงมาแล้ว sideway นะอะไรอย่างเงี้ยอ่ะต้องลงมาปุ๊บแล้วต้องเด้งขึ้นอย่างรวดเร็วทันทีนะครับถ้าแบบเนี้ยถือว่าสวยแต่ถ้าว่าลงมาปุ๊บแล้วยัง sideway แล้วก็ยังลงต่ออะไรเงี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยคือเข้าสู่ขาลงภาพใหญ่แล้วนะครับมีโอกาสเกิดการเสียทรงและเปลี่ยนเทรนได้สูงมากนะครับส่วนตัวของ Dogecoin ก็ดังนั้นก็แปลว่า บริเวณโซนเนี้ยก็คือส่วนตัวผมให้ค่าว่า Dogecoin เนี่ยเขาจะ sideway ก่อนสักระยะหรือเขาจะขึ้นไป sideway เลยก็ได้นะครับแต่หลักๆราคาที่ควรยืนก็คือแถวช่วงราคาเอ่อศูนย์จุด ศูนย์จุดเอ่อสามเจ็ดนะครับอ่ะก็คือไปยืนไปยืนเหนือแนวต้านที่ราคา ศูนย์จุดสามห้า ให้ได้อ่ะ Dogecoin เนี่ยผมมองว่าเนี่ยก็คือมีโอกาสขึ้นไป sideway แล้วยืนให้ได้นะครับยืนให้ได้ถ้ายืนได้ปุ๊บก็คือตรงเนี้ยยังไงก็ to the moon แต่ถ้าหากว่ามันยืนไม่ได้เนี่ยก็คือ มั่นใจได้ว่ามีโอกาสที่จะเกิดเคสขาลงได้สูงนะครับแต่หลักๆคือ Dogecoin เนี่ยตรงเนี้ยมันกำลังทำคลื่นสี่อยู่ดังนั้นก็คือราคาที่ควรยืนคือ ศูนย์จุดสามห้า ดอลลาร์นะครับก็เชียร์ให้ผ่านแนวต้านตรงนี้ละกันนะครับเนาะต่อมานะครับ coin ก็เรียกได้ว่าเป็นเหรียญ เดิมนะครับที่วิเคราะห์ก็ส่วนใหญ่ก็คือผมจะวิเคราะห์เหรียญเดิมนะแต่ว่าเดี๋ยวอ่าวันนี้เดี๋ยวจะทำคลิปเป็นอัปเดตตัวของคลิปเหรียญทั้งหมดให้ที่หลายคนขอนะเป็นภาพใจนะครับเนาะก็รอกันหน่อยนะครับก็อาจจะลงช่วงเที่ยงไม่ก็ช่วงเย็นนะครับอ่ะก็คือตัวของไอเหรียญ KUB เนี่ยครับก็เรียกได้ว่าตั้งแต่ที่มันขึ้นไปแถวราคาช่วง เก้าสิบ บาทใช่ไหมแล้วมีการทิ้งลงมานะครับตรงเนี้ยผมว่าที่ทิ้งลงมาน่าจะเป็นเรื่องข่าวที่มันมีการเลื่อนอะไรสักอย่างนี่แหละของตัวอ่าโปรเจกต์ roadmap นะผมว่ามันก็เลยทำให้แบบเหมือนมันร่วงแล้วเกิดความไม่ ไม่เขาเรียกว่าความความเชื่อมั่นนักลงทุนเนี่ยก็อาจจะถดถอยลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่ที่เป็น KUB holder อย่างเงี้ยเขาก็มีการเทขายลงมานะครับแต่หลักๆคือตรงเนี้ยผมมองว่า อืม ถ้าให้วิเคราะห์ตามหลักหลักแบบแบบง่ายๆนะคือไอ้ที่เขาเทเนี่ยเขาเทเพราะว่าอ่าเหมือนเขาเลื่อนเขาเลื่อนตัวของเขาเรียกว่า roadmap ของตัว KUB ไปใช่ไหมอ่าว่าแบบไปประกาศปีหน้าแต่เขาก็บอกว่าเขาประกาศใช่ไหมแต่แค่นักลงทุนเขาแค่รอกันไม่ไหวเฉยๆแล้วแบบเกิดความแบบ เหมือนไม่พอใจหรือความแบบอ่าเขาเรียกว่าความไม่เชื่อมั่นในตัวเหรียญของตัวของตัว chain อะไรเงี้ยเขาก็เลยเทกันเองซึ่งตรงเนี้ยผมว่ามันไม่ได้เป็นตัวของเจ้าของเทนะมันเป็นของนักลงทุนเทเฉยๆซึ่งผมมองว่า มันมันก็ถ้าหากว่าจุดเนี้ยมันก็เป็นจุดที่แบบทำให้อ่าถ้าถ้าหากว่าใครที่เป็นรายใหญ่นะเขาเข้ามาเก็บตรงเนี้ยเขาเขาก็บอกเลยว่าคือยังไงคือเขาก็ชอบนะครับก็เป็นราคาที่บอกเลยว่าถือว่าน่าเก็บสำหรับตัวของรายใหญ่ถ้าวิเคราะห์ง่ายๆเลยคือตัวของอ่าตัวของ chain อ่ะก็ไม่ได้มีปัญหา แล้วก็ตัวของตัวของบริษัทเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหานะครับแล้วก็ไอที่เทน่ะเป็นแค่นักลงทุนที่เขาเป็น holder ที่เขา อดทนไม่ไหวเฉยๆนะครับเออแล้วเขาก็มีการเทลงมานะครับถ้าหากว่าให้วิเคราะห์ตามหลักง่ายๆเลยดังนั้นผมว่าไอ้ที่ลงมาเนี่ยก็คือก็เป็นแค่การลงในภาพระยะสั้นนะครับแต่ถ้าหากว่าให้วิเคราะห์ตัวของในภาพใหญ่นะครับก็จริงๆคือภาพใหญ่จริงๆเดี๋ยวก็จะมีคลิปวิเคราะห์อีกอีกอีกสักระยะหนึ่งแต่หลักๆคือตัวของ Bitkub เนี่ยคือผมไม่มั่นใจว่าไอ้ตรงนี้ที่ขึ้นมาเนี่ยมันเป็นหนึ่งแล้วตรงเนี้ยเป็น A B C สอง หรือเปล่านะครับแล้วขึ้นสามเนาะ หรือว่าตรงเนี้ยอาจจะจบสองแล้วก็ได้นะครับที่ลงมาเนี่ยก็คืออาจจะจบขึ้นสองแล้วนะครับแล้วตรงเนี้ยกำลังขึ้นขึ้นสามอยู่แต่ปกติขึ้นสามเนี่ยมันไม่ควรที่จะขึ้นแบบนี้มันควรที่จะแบบต้อง ต้องแบบต้อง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  to the moon ไปเลยอ่ะเออซึ่ง เราก็ยังไม่มั่นใจว่าอันเนี้ยมันเป็นแบบไหนนะครับแต่หลักๆคือมันก็อาจจะเป็นแบบลักษณะที่เป็นหนึ่ง สอง สามก็ได้แต่ถ้าไม่ใช่แบบนี้ก็แปลว่าตรงเนี้ย Bitkub เนี่ยเขาว่ายังอยู่ในชุดของตัว sideway อยู่นะครับของตัวภาพใหญ่ที่ลงมาทั้งหมดเลยนะครับก็คือตรงนี้อาจจะทำขึ้น A ใหญ่ตรงนี้อาจจะทำ B ใหญ่อยู่นะครับอ่าเดี๋ยวผมเอา Fibo เช็คแป๊บหนึ่งนะ ก็อาจจะลงมาแถวช่วงห้าสิบ บาทอีกรอบก็ได้ถ้ากรณีที่เกิดกรณีเลวร้ายนะอาจจะลงมาห้าสิบ บาทเดือนจะลงมาไม่ถึงก็ได้อะไรเงี้ยแล้วก็ตรงเนี้ยเขาทำขึ้น B อยู่นะครับแล้วเสร็จแล้วก็อาจจะมีการ sideway อะไรเงี้ยอ่ะ sideway เป็นกรอบสามเหลี่ยมก็คือเป็น A B C D แล้วก็ E อะไรเงี้ยแล้วก็ขึ้นไปเลยอะไรแบบเนี้ยครับ ตรงนี้จะเป็นขึ้น X นะครับ ตรงนี้ที่ลงมาอาจจะเป็น A B C สักตัวหนึ่งอะไรเงี้ยครับ เป็น W ตรงนี้ X ตรงนี้ Y นะครับ อ่ะแล้วจบ B แล้วก็ขึ้น C ต่ออะไรเงี้ย อ่าประมาณนี้ครับ ซึ่งเราอาจจะเป็นลักษณะแบบนี้ก็ได้ ซึ่งผมก็ไม่มั่นใจเพราะว่าหลักๆ คือเราไม่รู้ว่ามันเป็น หนึ่ง สอง หรือมันเป็นที่ลงมาเนี่ยมันเป็นตัวของคลื่นรหัสชุด sideway ทั้งหมดแล้วก็ค่อยขึ้น แต่หลักๆคือผมมองว่าตัวของ Bitkub นะครับ ก็สิ่งที่ไม่ควรที่เกิดขึ้นก็คือมีการลงมาหลุด low แถวช่วง สามสิบสาม บาทนะครับ ถ้าไม่หลุดก็คือยังไง Bitkub ก็ไปได้ไกลนะครับ มองว่าไปได้ไกลต่ำๆก็คือมองว่าแถวช่วง สองร้อย สองร้อย บาท หรือไม่ก็โซนประมาณ เจ็ดแปดร้อย หรือโซน หนึ่งพัน บาท คือไปได้อย่างแน่นอน แต่ว่าก็ต้องรอสภาวะตัวของข่าวแล้วก็กระแสมานะของตัว Bitkub เนาะดังนั้นก็เอาเป็นว่าสรุปก็คือในภาพย่อยนะครับ เอาตรงผมยังไม่เห็นอะไรมากนะครับ คือมันจะ sideway แล้วลงอีกรอบก็ได้ หรือว่า sideway ตรงนี้แล้วขึ้นก็ได้นะครับ ไม่มั่นใจแต่หลักๆคือตอนเนี้ยเขามีแนวต้านที่ที่ชัดเจนเลยนะที่ที่ที่ชัดเจนเลยคือเขาอะมีแนวต้านอยู่ที่ราคาตรงนี้ครับ ราคาอยู่ที่เอ่อแถวช่วง หกสิบแปด บาทครับ ก็คือโซนราคาที่อยู่ปัจจุบันนี่แหละครับเนาะอ่าเขามีโซน หกสิบแปด หกสิบเก้า เจ็ดสิบ นะครับ คือตรงเนี้ยมันมีแนวต้านอยู่ ดังนั้นตรงเนี้ยถ้าหากว่าเขาไม่สามารถที่จะอ่าเขาเรียกว่าขึ้นไปยืนเหนือแนวต้าน เจ็ดสิบ บาทได้นะครับแปลว่าตรงเนี้ยเขามีโอกาสที่จะ sideway แล้วลงต่อนะ แต่ถ้าหากว่าเขาลงมาเก็บของแล้วอยู่มีการทะลุขึ้นแนวต้านเหนือ เจ็ดสิบ ไปอ่ะแปลว่าตรงนี้มีโอกาสไปต่อได้สูงนะครับสำหรับตัวของ Bitkub ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเค คลิปนี้ก็แค่นี้แล้วกันทุกคนก็เดี๋ยวไว้เดี๋ยวมาวิเคราะห์ใหม่นะครับสำหรับตัวของกราฟหลายตัวก็คือพรุ่งนี้เนาะก็จะมาเวลาเดิมประมาณก่อนเที่ยงนะครับก็เดี๋ยวจะมารีบวิเคราะห์ให้นะครับแต่หลักๆส่วนตัวเลยคือหลายตัวเนี่ยผมก็เห็นว่ามันถ้าหากว่าเราดูในตัวของของกราฟที่เป็นแท่งเทียนอย่างเดียวนะครับไม่ใช่ Elliott Wave นะคือตอนเนี้ยตัวของ Bitcoin เนี่ยแท่งแท่งแท่งเทียนหนึ่งเดือนเนี่ยเขาอะได้มีการปรับเป็นตัวของไอ doji แท่งแดงแล้วนะครับแต่หลักๆตรงเนี้ยถ้าหากว่าราคาเขามีการขึ้นเกินไปเหนือ หนึ่งแสนเนี่ยแปลว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นแค่การแค่การแบบซับแรงขายเฉยๆแต่ถ้าหากว่าเขาปิดที่ราคาเนี้ยนะครับในเดือนเนี่ยแปลว่าเดือนถัดไปเนี่ยมีโอกาสลงได้สูงนะครับหรือว่ามีการย่อหรือ sideway ต่ออันนี้ยังไม่มั่นใจแต่ว่ามีโอกาสที่กลับตัวได้นะครับแต่ถ้าเปิดในตัวของภาพสัปดาห์นะครับภาพสัปดาห์เนี่ยก็เรียกได้ว่าแท่งเทียนที่ขึ้นมาเนี่ยคือแท่งเนี้ยมันมีการทิ้งลงมาที่เขาเรียกว่าชนะแท่งเก่า แล้วบวกกับเป็นแท่งแดงที่ใหญ่ด้วยนะครับดังนั้นตรงเนี้ยถ้าหากว่ากรณีสัปดาห์เนี้ยมันจะมีการลงมาเนี่ยมันก็ไม่แปลกอะไรแต่ในกรณีถ้ามันต้องการจะขึ้นเนี่ยแท่งปัจจุบันเนี่ยต้องมีการซับให้กลายเป็นแท่งเขียวแล้วขึ้นไปเหนือแสนดอลลาร์ถ้าทำไม่ได้ก็แปลว่าสัปดาห์หน้าหรือประมาณช่วงตอนต้นปีนะครับมีโอกาสที่จะทิ้งลงมาต่อนะครับดังนั้นก็ให้ระวังเนาะเพราะว่าจริงๆคือมันเคยเกิดเคสตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูแบบหนึ่งนะอ่ะก็คือตรงนี้นะครับ เอ่อเดี๋ยวผมให้ดูก่อนเนาะก็คือบริเวณตัวของแท่งเทียนปัจจุบันนะครับโซนนี้นะที่ผมที่ผมวงกลมสีขาวนะครับอันนี้คือราคาปัจจุบันนะครับกับราคาช่วงนี้ที่มันมีการลงนะครับนี่เห็นใช่ไหมว่ามันเกิดเป็นแท่งลักษณะที่มันคล้ายคลึงกันนะครับดังนั้นก็เอาเป็นว่าตรงเนี้ยตัวของไอเหรียญ bitcoin นะครับดังนั้นก็คือถ้ามันต้องการที่จะขึ้นเนี่ยก็คือสัปดาห์สัปดาห์เนี้ยนะครับที่เกิดขึ้นเนี่ยควรต้องปรับให้ไปยืนเหนือเซนดอลลาร์เดินดอลดอลลาร์ให้ได้ไปเหนือแล้วไปเหนือแล้วผมก็คือขึ้นไปยืนเหนือเซนดอลลาร์ให้ได้ถ้าขึ้นยืนได้เนี่ยอ่ะยังได้ไปต่อแต่ถ้าหากว่าขึ้นยืนไม่ได้เนี่ยก็สัปดาห์หน้าหรือประมาณช่วงต้นปีเนี่ยควรที่จะต้องระวังแล้วนะครับสำหรับตัวของตลาดคริปโตนะครับเนาะก็ประมาณนี้ในการซึ่งผมไม่มั่นใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะแต่ส่วนตัวหน้ากราฟหลายหน้ากราฟที่มองไว้ตาม อิเลียตเวฟ เนี่ยคือมันไปต่อได้นะครับแต่ก็ผมอ่ะก็คือต่อให้ผมใช้ อิเลียตเวฟ อะไรได้แบบเรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะเป็นแล้วระดับหนึ่งนะก็คือผมก็ยังไม่ได้มั่นใจตัวของวิชานี้อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าตัววิชาเนี้ยมันเป็นแค่การคาดคะเนนะครับเพราะสุดท้ายเลยคือตัว อิเลียตเวฟ อะหน้าลงมันก็มีนะครับแต่แค่หน้าลงอ่ะมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้ยากกว่าตัวขาขึ้นเพราะว่าผมใช้ทั้งตัวของสถานการณ์ปัจจุบันวิเคราะห์นะครับใช้ตัวของข่าวใช้ตัวของไอ้หลายหลายสิ่งหลายอย่างนะครับแล้วก็มันไปในเชิงหน้าขึ้นมากกว่าก็เลยให้ค่าหน้าขึ้นมากซะส่วนใหญ่นะครับเนาะแต่ว่าหน้าลงไม่ใช่ว่าจะไม่มีนะครับอันนี้ก็บอกแล้วก็เตือนให้ทุกท่านได้รับทราบนะครับโอเคแล้วก็คลิปนี้แค่นี้แล้วกันทุกคนสวัสดีครับ